สวัสดีคุณเลยนะครับนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมนะฮะเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับผม ตอนนี้ เบียร์มาตามหาใครเนาะนี่ ก็ วันนี้ก็เป็นงานธาตุนะครับนะฮะวันแรกนะทุกคนนะ เป็นงานธาตุวันแรกเลยนะฮะ
การสมัยแรกนั้น เป็น
เบียร์ต้องเที่ยวลบ
ใช้ท่านั่ง
เสียงเพลง
ทำให้กระดูกสันหลังตรงและนั่งได้นาน จากนั้นหลับตาเบาๆ ลวดลายศิลปะ ประมาณ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
จากอดีตนะคะ ถ้าพวกเราพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีท่านเลยนะครับ วันนี้เราเจอแล้วทุกคน แกะรอย เราเจอแล้วทุกคนนะฮะเราเจอแล้ว นี่ ไม่ได้ตามหาเดี๋ยวจะ เดินย่องๆไปนะฮะ ต้นไม้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับต้นไม้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมายังไงเนี่ย
อ๋อ
ต้นไม้ต้นละ 1,000 ตอนนี้ลดพิเศษเหลือต้นละ5 บาทครับ
เอาพี่ตั้มน้องใส่น่ะ
ร่อน จัก เบิ่งก่อนแต่ว่าแบบสี หลายหม่องอยู่
โอ้
ตะเวนเอา
ของเบียร์ผัด
เอาเบียร์มาใส่
เบียร์ไปย่างหางได้เหมือนไหม
บ่เห็นนั่นวะก็เลย
บ่เห็น
เอาตัวย่างมาแตะคุณบ่
เดี๋ยวแหละเบิ่งรูปที่ไอ้ส่งมาให้เห็นอันนี้
เห็นสบู่เนาะ
ก็เลยอ๋ออยู่นี่นี่เอง ไปจอดรถอยู่พูน
กำลังเพิ่งจัดกัน
อ๋อ
ก็ดูก่อนเพราะแดดเข้า เดี๋ยวค่อยจัดใหม่อีกที
โอ้แดดร้อนมากทุกคน
ใช่แดดร้อน โอ้เก็บสุดยอด กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไอ้
ยังครับไม่ เล็กน้อยหมดแล้ว
เป็นไรเนาะอันนี้ต้นไม้ปลอมนะ
อ๋อมา
คือว่า
คืออะไร
สุดยอดนะเนี่ย
โอ้โหสวัสดีคนเลยนะ
อันนี้ของเพื่อน
เราตามหาจนเจอเลยทุกคน
สุดยอดเลย
ไปย่างเลาะอยู่หน้าวัดไหมนึกว่าบูธอยู่หน้าวัด
คือตอนแรกก็กะไม่ได้จะมาหรอกแต่ว่าเพื่อนเขา บอกว่าอ้าวมีว่างพอดีอย่างนี้นะ
อ๋อ
เพื่อนเขารู้จักกันกับคนจัดนิดหน่อย
นี่แกทอดเบียร์ขายอยู่นี่
ผมเห็น ผมดูในคลิปของพี่เบียร์อยู่
เต็นท์สีชมพูนะ
แต่เขาโต้รุ่งอยู่นี่ เพิ่นย้ายมานี่ถาวรแล้วบ่
แม่นครับ
อ๋อ อยู่หน้าสวนสาธารณะตรงนี้เนาะ
ครับ
ได้เลย เดี๋ยวจะได้ไป
FC
อุดหนุนแน่นอน อุดหนุนแน่นอน
รถจี๊ปพี่ตั้มแล้วทุกคนนะฮะ นี่เลย
โอ้ ไลฟ์สด
อยู่ตรงนี้นี่เอง
ครับ
นะฮะ
คือส่วนหนึ่งที่มาก็คือ
ครับ
บ่าวเบียร์อยู่นี่ด้วย ก็เลยว่า
อ๋อ
ได้มาเที่ยวนำกับ
ค่าที่แพงไหม
ฮะ
แพงปะ
หลายพัน
แพงอยู่เนี่ย
หลายพันอยู่
ค่าที่แพงนี่
อันนี้เพื่อนให้ถ่ายไหมนี่ ไม่ถ่าย โทรมว่าซั่น
โอ้
โทรม
โอ้ เป็นขายดอกไม้ป่ะครับ อ๋อ
ปลูกเองนะนี่ ปลูกเอง
อ๋อ
มีเฟซไหม เฟซคุณ เฟซ
ปลูกเองเลย
ติดตามได้นะ
อ่ะ แล้วรถพี่ตั้มไหมน่ะ จอดอยู่ไหนอ่ะ
นู่น ผมจอดอยู่นู่น จอดอยู่นู่น นี่เขาจะว่าไหม เขาไล่ที่แล้วมั้ง
นี่เขาอยู่เฮ็ดบล็อกขายของกันนี่
เอาบอก
เขาดึงเชือกไว้นี่นะ บรรยากาศทุกคน เรามาเจอพี่ตั้มแล้วนะฮะ
ก็
มาหากันจนเจอทุกคนนะฮะ
ใช่ อาจจะไปเล่นกับพี่เบียร์นั่นแหละ เดี๋ยวสักพักก่อน จัดของจัดอะไรเสร็จก็ตกเย็นใช่ไหมพี่เบียร์ ร้านไก่ทอดเนาะ
ร้านเบียร์ให้น้องขาย
อ๋อ
ไปว่าไอ้ไปหาไอ้เพชรวะ ไปว่ามันนี่
เออ หาคนขายนะ จ้าง
ขายบ่
จ้าง 350
ขายอันนี้มา เอ้า แล้วไอ้ไปใส่ไปที่นี่
ผมสิไปเปิดตลาดร้านชำร้านหยังสินะ กลางเว็นคือผมบ่ได้เฝ้าบูธตลอดเด้ ผมว่าสิไปเปิดตลาดร้านชำ
อ๋อ ก็คือบ่ฝากเพิ่นแล้วก็จ้างไปเลยอ่ะ
กะเพิ่นสิได้เป็นบางมื้ออะนะ เพิ่นกะมาบ่ได้คู่มื้อคือกัน ก็เลยว่าอยากได้คน อยากได้คนประจำอะนะ
อ๋อ
ประมาณนี้ หาบ่ได้ เพราะว่ามันฉุกเฉิน ประมาณนั้น
แล้วคือของพี่ตั้มมีขายแต่นี่
ของผมจะมีอันนี้ผ้าอ้อมเด็ก ก็เลยแถมทิชชู่เปียกด้วย แถมพิเศษเลย
เดี๋ยวจะได้ซื้อได้จักหน่อยเนี่ย
แน่นอน ของพี่เบียร์นี่น่าจะเป็น
ต้องรอ
พรีเซนเตอร์แล้วมั้งเนี่ย
รอออกก่อน
ของพี่เบียร์จะเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้ ผ้าอ้อมเด็ก
ครับ
อันนี้แรกเกิด แรกเกิดตั้งแต่เห็นไหม ไซส์ S ครับผม
ครับ
แรกเกิดน่าจะไอ้มันจะใช้นิวบอร์นก่อนครับ แล้วก็แรกเกิด แรกเกิดประมาณสัก 2 อาทิตย์ก็ใช้ตัวนี้ครับผม แต่อันนี้สำหรับผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่ที่เข้าวัดเข้าวาก็ใช้ได้ เป็นผ้าอ้อมแบบกางเกงของผู้ใหญ่
ครับ
ส่วนก็จะมีแบบเทปด้วยสำหรับคนนอนติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามาร้านเราเราก็จะใส่ถุงผ้าให้ แถมฟรี
ทิชชู่เปียกกี่บาทคะ
ทิชชู่เปียกค่ะ
ทุกคนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้นะฮะ ก็ตามเจอหาพี่ตั้มเจอแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ